สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ท่านจะได้พบกับการเทศนาธรรมของหลวงพ่อพุธ ฐานิโย เรื่องการฝึกสมาธิเจริญเมตตา สำหรับใครที่ฟังคลิปนี้จบแล้วสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ เชิญรับฟังได้เลยครับ
เริ่มต้นด้วยวิธีการ คือการไหว้พระสวดมนต์ แล้วก็เจริญเมตตา ซึ่งการไหว้พระสวดมนต์นั้นท่านทั้งหลายก็ย่อมเคยปฏิบัติกันอยู่แล้ว และการเจริญพรหมวิหารนั้นก็เข้าใจว่าคงกระทำเป็นกิจวัตรประจำวัน ทีนี้ตามแบบฉบับในเมื่อเราทำกิจในเบื้องต้นเสร็จแล้ว มานั่ง ขัดสมาธิเอาขาขวาวางทับขาซ้ายมือขวาวางทับมือซ้ายลงบนตัก ตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น กำหนดรู้ลงที่จิตของเรา นึกในใจว่าพระพุทธเจ้าก็อยู่ในจิตพระธรรมก็อยู่ในจิตพระอริยสงฆ์ก็อยู่ในจิต แล้วก็นึกในใจว่าพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ สามครั้งแล้วก็มากำหนดนึกสำรวมเอาคำเดียวคือพุทโธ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 ไว้ที่ใจ หรือบางท่านอาจจะนึกพุทพร้อมกับลมเข้าโธพร้อมกับลมออกก็ได้แล้วแต่สะดวก ทีนี้ถ้าหากว่าการนึกพุทพร้อมลมเข้าโธพร้อมลมออกนั้น จังหวะแห่งการหายใจอาจจะห่างไป จิตยังมีช่องว่างที่จะส่งกระแสออกไปในทางอื่นก็ให้ปล่อยลมหายใจเสีย แล้วให้นึกพุทโธเร็วๆเข้าพุทโธพุทโธพุทโธเร็วๆจนไม่มีช่องว่าง การนึกพุทโธในขณะที่เรานึกอยู่นั้นอย่าไปบังคับจิตเพียงแต่ให้รู้สึกว่าจิตของเราสัมผัสกับพุทโธไม่ขาดระยะ นึกอยู่อย่างนั้นแหละ และก็ไม่ต้องไปนึกว่าเมื่อไรจิตจะสงบเมื่อไรจิตจะสว่างเมื่อไรจะรู้เมื่อไรจะเห็น ไม่ต้องนึกทั้งนั้น รู้หรือไม่รู้เห็นหรือไม่เห็นสงบหรือไม่สงบเป็นเรื่องของจิตที่จะเป็นไปเอง ในเมื่อมีการนึกพุทโธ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 ไม่ขาด นึกอยู่อย่างนั้น ในเมื่อถึงกาลถึงเวลาพอสมควรแล้วจิตจะสงบลงไปเอง ในตอนแรกๆนี้ถ้าหากว่ามีอาการเคลิ้มๆเหมือนกับจะง่วงนอน นั่นส่อแสดงว่าจิตกำลังเริ่มจะสงบลงไปแล้ว ให้เร่งบริกรรมภาวนาเข้าภาวนาเบาๆให้นึกพุทโธพุทโธพุทโธเบาๆ อย่าให้มีอาการกดและข่ม ความรู้สึกหรือประสาทในร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งพยายามทำให้สบายที่สุดทั้งกายและใจ นึกอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะถึง เวลาอันสมควร ทีนี้ถ้าหากว่าจิตมีอาการเคลิ้มๆลงไป คำนึกว่าพุทโธพุทโธซึ่งเรียกว่าบริกรรมภาวนานั้น เมื่อจิตมีอาการเคลิ้มลงไปเกิดสว่างขึ้นมาเพียงเล็กน้อย แล้วรู้สึกว่าคำว่าพุทโธจะหายไป ในเมื่อพุทโธหายไปเช่นนั้นแล้วให้ผู้ปฏิบัติกำหนดรู้อยู่ที่จิตอย่างเดียว หรือมิฉะนั้นก็น้อมจิตไปสู่ลมหายใจเข้าหายใจออกกำหนดรู้ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกแทนคำว่าพุทโธ กำหนดรู้อยู่ที่ลมหายใจอย่างนั้น ในขณะที่จิตกับบริกรรมภาวนาก็ดีหรือจิตกับลมหายใจเข้าออกมีความสัมผัสกันโดยไม่ขาดระยะก็ดี บางทีอาจจะมีอาการ ตัวสั่นนิดๆก็อย่าไปสนใจ บางทีมีอาการกายเบาเหมือนจะลอยขึ้นก็อย่าไปสนใจ บางทีมีอาการคล้ายๆกับตัวสูงใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงหรือมีอาการใดๆที่ปรากฏในขณะนั้นก็ตาม ให้ท่านผู้ปฏิบัติกำหนดรู้ลงที่จิตกับลมหายใจเท่านั้นอย่าไปเอะใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็กำหนดรู้อยู่อย่างนั้นจนกว่าจิตจะค่อยสงบละเอียดลงไปทีละน้อยละน้อยแล้วลมหายใจจะค่อยจางหายไป ในที่สุดลมหายใจจะหายขาดไป เมื่อลมหายใจหายขาดไปแล้วกายที่ปรากฏอยู่ก็หายไปด้วย ในเมื่อกายหายไปแล้วจิตจะสงบนิ่งเด่น มีความสว่างไสวรู้อยู่ที่จิตอย่างเดียว ร่างกายไม่ปรากฏแล้วในตอนนี้ลมหายใจก็หายไปหมดแล้ว ยังเหลือแต่จิตดวงเดียวล้วนๆสว่างไสวอยู่อย่างนั้น อันนี้เรียกว่าจิตถึงอัปปนาสมาธิ จิตถึงอัปปนาสมาธิในขั้นนี้ท่านเรียกว่าปฐมจิตปฐมวิญญาณมโนธาตุ เป็นแต่เพียงจิตสงบเข้าไปสู่สภาวะความเป็นเดิมของจิตที่ยังไม่ส่งกระแสออกมารับรู้อารมณ์ภายนอก แม้ว่าจิตในขั้นนี้จะยังใช้การอะไรไม่ได้ก็ตาม ให้ผู้ปฏิบัติพยายามเพียรพยายามทำให้ได้อย่างนี้บ่อยๆเข้า แล้วจิตจะค่อยเพิ่มพลังขึ้นมาเอง การทำสมาธิก็จะมีความคล่องแคล่วชำนิชำนาญ ในตอนนี้ถ้าหากท่านจะมีข้อสงสัยว่า เมื่อจิตสงบนิ่งลงเป็นอัปปนาสมาธิตนตัวไม่ปรากฏลมหายใจไม่ปรากฏ จิตก็จะไปติดอยู่ในสมถะไม่เกิดความรู้อันใดขึ้นมา บางท่านอาจจะสงสัยอย่างนี้ ความจริงนั้นเมื่อจิตอยู่ในอัปปนาสมาธิในขั้นนี้จิตย่อมไม่มีสิ่งรู้ไม่มีสิ่งเห็น มีแต่จิตดวงเดียวล้วนๆที่ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เท่านั้น อันนี้จิตอยู่ในขั้นสมถะย่อมไม่มีภูมิความรู้เกิดขึ้น ถ้าหากสมมติว่าผู้ปฏิบัติแล้วจิตเป็นอย่างนี้บ่อยๆแล้วจะเกิดปัญญาความรู้ขึ้นมาได้อย่างไร อันนี้เป็นปัญหาที่นักปฏิบัติจะต้องทำความเข้าใจ แต่อาตมาขอให้ข้อสังเกตว่า เมื่อจิตสงบนิ่งเป็นอัปปนาสมาธิในขั้นสมถะบ่อยๆเข้า ก็จะกลายเป็นพื้นฐานการสร้างความมั่นคงของจิต ในเมื่อจิตมีสมาธิอันมั่นคง สติก็ย่อมมีความมั่นคงขึ้นเป็นเงาตามตัว ทีนี้เมื่อจิตถอนออกมาจากความสงบนิ่งอย่างนี้ เมื่อเกิดความคิด ขึ้นมาเท่านั้น ถ้าจิตมีสติมีสมาธิมีพลังเพียงพอ จิตก็จะตามรู้ความคิดนั้นไป ความคิดเกิดขึ้นมาอย่างไรจิตก็จะรู้รู้รู้ตามรู้ไปเรื่อย นี่ปัญญามันจะเกิดขึ้นที่ตรงนี้ ถ้าหากว่าผู้ปฏิบัตินั้น เมื่อจิตถอนออกมาจากอัปปนาสมาธิแล้ว ก็เลิกจากการกำหนดจิตเลยทีเดียว ถ้าปล่อยทำอย่างนี้เรื่อยๆปัญญามันก็ไม่เกิด เพื่อจะให้ปัญญาเกิดเมื่อจิตถอนออกมาจากอัปปนาสมาธิพอมาเกิดความคิดขึ้นมาเท่านั้น ให้กำหนดตามรู้ความคิดนั้นไป อย่าไปปล่อยอย่าไปละโอกาส แม้ว่าจิตจะถอนออกมา โดยไม่มีพลังแห่งสมาธิเหลืออยู่ก็ตาม ให้กำหนดตามความคิดนั้นไปเรื่อยๆจิตคิดอะไรขึ้นมาก็รู้คิดอะไรขึ้นมาก็รู้เพียงแต่รู้เฉยๆอย่าไปช่วยวิพากษ์วิจารณ์ใดๆทั้งสิ้น แล้วเมื่อปฏิบัติอย่างนี้ปัญญาของผู้ปฏิบัติจะค่อยเกิดขึ้นมาเอง เพราะสิ่งที่เรียกว่าปัญญานั้น ก็หมายถึงความคิดที่ เราเคยคิดแล้วมันทำความวุ่นวายให้เราเมื่อก่อนนั่นเอง แต่เมื่อเราผ่านการทำสมาธิบ่อยๆเข้าจนจิตมีพลังสมาธิมีพลังแห่งสติมั่นคง ความคิดที่วุ่นวายทั้งหลายเมื่อก่อนนั้นจะกลายเป็นเครื่องรู้ของจิตจะเป็นเครื่องระลึกของสติ เป็นฐานที่ตั้งของจิตเป็นฐานที่ตั้งของสติ เมื่อผู้ปฏิบัติตั้งใจกำหนดตามรู้ความคิดของตนเองที่เกิดขึ้นนั้นโดยไม่ปล่อย โอกาสให้ผ่านไปเฉยๆในเมื่อจิตมีเครื่องรู้สติมีเครื่องระลึก จะทำให้สติตัวนี้มีพลังแก่กล้าขึ้นเป็นมหาสติ ในเมื่อสติตัวนี้มีพลังแก่กล้าขึ้นเป็นมหาสติ สติตัวนี้จะกลายเป็นสตินทรีย์ เรียกว่าสติเป็นอินทรีย์เป็นใหญ่ในธรรมทั้งปวง เมื่อมีความคิดอันใดเกิดขึ้นเพราะอาศัยสติเป็นใหญ่นั่นเองสติจะคอยจ้องมอง ตามระยะแห่งความคิดไปเรื่อย ทีนี้ความคิดที่เกิดขึ้นและสติเป็นผู้คอยควบคุมอยู่นั้น ในเมื่อจิตคิดอะไรขึ้นมาจะมีอาการสักแต่ว่าคิดคิดแล้วก็ปล่อยวางไป ไม่ยึดถือในสิ่งใดๆทั้งสิ้น และในโอกาสต่อไปนอกจากเวลาที่เราตั้งใจปฏิบัติด้วยการนั่งสมาธิหลับหูหลับตา เวลาเราไปทำงานทำการสติตัวนี้จะกลายเป็นอุปกรณ์แห่งการทำงานได้เป็นอย่างดี เพราะผู้ภาวนานั้น จะถือว่างานในหน้าที่ของเรานั้นเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ ต่อไปแม้ว่าการยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดเราทำสติตามรู้อยู่ตลอดเวลา ในเมื่อเป็นเช่นนั้นการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติสมาธิของเราก็มีได้ตลอดเวลา นี่คือผลที่จะพึงเกิดขึ้นจากการบริกรรมภาวนา จริงอยู่ในเมื่อเราพูดกันตามหลักวิชา พุทธานุสติเป็นอารมณ์ของสมถกรรมฐาน